สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ ถึงกับแซวเวียร์โผล่เมนต์เบลล่าหลังเห็นภาพล่าสุดในไอจี เป็นอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิงไทยที่กำลังฮอตแบบฉุดไม่อยู่ เห็นก็คงเป็นคู่ของพระนางต่างช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ กับนางเอกสาวเบลล่า ราณี แคมเปน ที่พักหลังจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานออกสื่อกันอยู่บ่อยๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่หนุ่มเวียร์ทำไม่เคยขาดนั่นก็คือโผล่เข้าคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเบลล่า ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนั้นเกือบแทบทุกรูปที่หนุ่มเวียร์มักจะเข้าไปคอมเมนต์อยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดเบลล่าโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมที่ถ่ายภาพคู่กับต้นไม้พร้อมแคปชั่นว่า ชุดอยู่บ้านปลูกต้นไม้ค่ะ งานนี้ทางฝั่งของเวียร์ก็ไม่รอช้าเข้ามาคอมเมนต์ว่าฮ่าฮ่าไม่ธรรมดา งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวทั้งคู่กันเต็มไปหมด เรียกได้ว่าถึงจะอยู่กันคนละบ้าน แต่ความหวานก็ไม่ลดลงเลยนะคะเนี่ย